สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ หลายวันมากเลยที่ไม่ได้เจอกัน คุณแม่ไม่ค่อยจะว่างค่ะช่วงนี้นะคะ วันนี้คุณแม่จะไปคำชะอีค่ะ วันนี้ไปตอนเย็นเพราะว่ามีธุระค่ะ นี่ค่ะให้ดูสะพานที่คุณแม่บอกว่าสะพานยังไม่เสร็จนะคะ เมื่อกี้คุณแม่มาฝั่งนี้ค่ะ มาฝั่งนี้ ถ้าเสร็จนะคะ คุณแม่ก็สามารถที่จะมาสะพานตรงนี้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็จะไปคำชะอีค่ะ ไปตรงโน้น มองเห็นฝั่งโน้นก็คือถนนสี่เลนนะคะ ตอนนี้คุณแม่ไปทางถนนเส้นเก่าค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ตะกี้นี้คุณแม่มาจากฝั่งนี้นะคะตะกี้เราผ่านนาเราค่ะ นาอีกนาหนึ่งนะคะ นาของอันนี้เป็นนาของป้าค่ะ ไปทางนี้คือไปจังหวัดมุกดาหารนะคะ ไปจังหวัดมุกดาหารแล้วก็ไปประเทศลาวค่ะ เส้นนี้คุณแม่ไม่เคยมานะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย นี่ค่ะ ไปทางนี้นะคะ ก็จะไปอำเภอกุฉินารายณ์ค่ะ พาดูวิวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยนะคะ
ท้องฟ้าไม่แจ่มใสเลยค่ะ
ฝนตก อ๋อ
ตกค่ะ
ฝนหยุดตกแล้วค่ะ คุณแม่ลืมจับเข็มไม้นะคะ ไม่ทราบว่าเท่าไหร่ เดี๋ยววันหลังจะมาให้ดูอีกครั้งนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ลองมาจริงๆแล้วเนี่ย คนที่รู้จักนะคะ เขาก็จะเดินทางมาทางนี้เหมือนกันนะคะ
บนท้องฟ้าก็ไม่ค่อยแจ่มใสนะคะ ไม่แจ่มใสเลยเพราะว่าเมื่อตะกี้ฝนเพิ่งตกไปนะคะ อันนี้เป็นทางขึ้นเนินนะคะ ถ้าเรามองไกลๆเนินก็จะสูงมาก ถ้าเรามองใกล้ๆเนินก็จะไม่ค่อยสูง ใหญ่เป็นรถมันบรรทุกนะคะ
อันนั้นน่าจะเป็นภูเขาบ้านเรานะ นั่นใช่ไหมน้องนาน่าใช่ไหมปลาย
ใช่ค่ะ
เราไม่ทราบนะคะ ต้องดูก่อน
อืมมันจะ
โอ้โห โอ้โห วิ่ง เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้คืออะไร
ทางลง
เราจะไปบ้านเราค่ะ เรายังไม่รู้เลยนะคะว่าที่นี่ที่ไหน เพิ่งเพิ่งมีการติดป้ายจราจร อืม
หนูเห็นเขาว่าปลูกยา
ไปไม่ได้นะคะมาขึ้นตรงคำพอกพอดีถนนไม่ดีคุณแม่ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมาถึงถนนบ้านเราแล้วนะคะ กุฉินารายณ์ค่ะ กุฉินารายณ์ บัวขาวนาไคล้นะคะ เส้นนี้จากนาไคล้ อืม เข้าไปทางใหม่แล้วลูก อ๋อ ตอนนี้เขาให้ไปเส้นใหม่แล้วลูก นี่ค่ะ นี่ค่ะสะพานสะพานเส้นนี้จะไปทางบ้านน้องน้องนาน่าใช่ไหมคะลูก เราจะไปคำชะอีกันนะคะ ตอนนี้เขาให้มาเส้น เส้นใหม่แล้วค่ะ ตรงสะพานนะคะ ตอนนี้เขาเปิดให้ ให้ใช้แล้วนะคะ แต่ว่าเส้นเดิมนั้น น่าจะปิดปรับปรุงค่ะ ตรงสะพานใช้ได้ไหมลูก ยังไม่ใช้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นจากบ้านนาไคล้ อำเภอกุฉินารายณ์นะคะ นี่น่าจะเพิ่งเปิดให้ใช้เมื่อ เมื่อเช้านี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณแม่ก็ ไปคำชะอีเหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะมีถนนอยู่สามเส้นนะคะ ที่คู่ขนานกัน
หกเลนแล้วค่ะ
หกเลนนั่นแหละคะ อีกเลนหนึ่งโอ้โหกำลังปรับปรุงจริงๆ โน่นค่ะ โน่นนะ ฝั่งโน้นกำลังปรับปรุงค่ะ
ทำให้พื้นเรียบ
อ่า เป็นถนนเส้นเดิมอะนะคะ ทางโน้น นี่คือถนนเส้นใหม่ค่ะ
อืมเมื่อวานเราไม่ได้มาใช้ถนนเส้นนี้นะคะ
อืม เมื่อวานนี้ยังไม่เปิด
เราใช้ฝั่งนู้นค่ะ
ใช่ค่ะ วัดป่าค่ะลูก วัดป่าราชพฤกษ์ไงคะ
บ้านเลย
ตรงโน้นค่ะ เนี่ยเรากำลังจะไปอำเภอคำชะอีนะคะ ช่วงนี้จะอยู่ช่วงบ้าน ขุมขี้ยางแล้วค่ะ ขุมขี้ยางอำเภอกุฉินารายณ์นะคะ จังหวัด กาฬสินธุ์ค่ะ ที่มีช่วงหนึ่งที่ถนนเส้นนี้ยังไม่เสร็จนะคะ วัด ฝั่งทางนี้จะมีวัดนะคะ เส้นอำเภอคำชะอีนะคะ บางส่วนจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะไป วันนี้ก็มานะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ยังไม่เปิดใช้นะคะ นี่ค่ะ ไม่ จะลงไปตรงอุโมงค์อะนะคะ ฝั่งโน้น แต่ว่ายังไม่เปิดใช้อะนะคะ น้องนาน่า อืม ข้างล่างสวย ฝั่งโน้นนะคะ แต่ไปไม่ได้นะคะ เราจะไปทางนี้ค่ะ จริงตรงนี้ตัดไปถนนสี่เลนได้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีเนี่ยค่ะ เส้นไปถนนสี่เลนนะคะ แต่คุณแม่ไม่ไปนะคะ เพราะว่าเขากำลังทำถนนอยู่ค่ะ ตรงนี้บ้านคำพอกอำเภออำเภอหนองสูงค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปเส้น ถนนสายใหม่นะคะ เนี่ยค่ะบ้านงิ้ว อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารค่ะ ขึ้นเนินบ้านโรงเรียนบ้านงิ้วแล้วนะคะ มันก็จะมีที่เลี้ยวค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองไปนะคะ ไม่ใช่ลองไปเมื่อวานนี้มาแล้ว
เมื่อวันนี้มาทางนี้
ก็จะเป็นถนนถนนลูกรังค่ะ ก็ไปได้นะคะ เพื่อที่จะ ตัดไปถนนสี่เลน
สั่นๆเพราะว่าถนนมัน
อ่า ถนน
ไม่ดีทางลูกรังค่ะ
ถนนลูกรังโลดูค่ะ ไปได้ไหมลูกอ้าวเมื่อวานเรามาตรงนี้หรือเปล่า มาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแถวนี้เข้าออกรวงแล้วนะคะ
อืม เอ้เมื่อวานนี้เรามาฝนไม่ตก ถนนดีๆค่ะ แต่วันนี้ฝนตกเฉยเลย น่าจะตก
ถนนเป็นหลุมนะคะ
อืม
น้ำขังด้วยค่ะ
มันจะมีที่ออกสองที่นะคะ ที่ ที่สามารถที่จะมาทางเส้น ถนนสายใหม่ได้นะคะ ตรงอีกบ้านหนึ่งคือบ้านคำพอกค่ะ แล้วก็ตรงนี้คือบ้านงิ้วนะคะ แต่ไม่แนะนำนะคะ ถ้าไม่รู้จักเพราะว่า
มันจะหลงค่ะ
มันจะมันจะหลง แต่ทีนี้เรา มาเพราะว่าเมื่อวานนี้เคยมาแล้วค่ะ ครั้งหนึ่ง อ๋อจำได้ละอืมไปทางนี้ อืมอ๋อไปได้ทั้งสองทางใช่ไหมลูก
แต่เมื่อวานตอนเราขึ้นเราขึ้นทางนี้ค่ะ
โอ้ อ๋อ เรามาทางนี้ก่อนก็ได้ อ๋อ
ตรงไปก็
อ๋อค่ะ
ที่พ่อตุ๋ยบอกว่ามันเป็นทางเขา
อ่า เป็นเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะ ตรงไปนั้นไปอำเภอกุฉินารายณ์นะคะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดใช้ตรงที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวมาทางนี้
เมื่อวานเราก็วนไปวนมาอยู่ถนนเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าหาค่ะหาทางขึ้นไม่เจอ
ต้องคนที่รู้นะคะนี่ค่ะ นี่ เส้นนี้เป็นถนนเส้นใหม่นะคะ ที่จะไปอำเภอคำชะอีไปจังหวัดมุกดาหารนะคะ เป็นถนนสี่เลนค่ะ อ๋อห้วยบางอี การสร้างถนนทางนี้นะคะ ส่วนมากเขาก็จะตัดภูเขานะคะ เนี่ยค่ะ มีบ้านคนนะคะ แถบเนี้ย ตรงนี้ก็คือภูเขานะคะ เป็นเนินเป็นภูเขาค่ะ เล็กๆอะค่ะ สวนมาดนะลูก อ๋อ คำชะอี ยี่สิบสอง กิโล สองข้างทางนะคะ ก็จะเป็น เป็นสวน เป็นไร่นาค่ะ เป็น โอ้โห นี่ดีจังเลยค่ะลูก ฝั่งทางนี้ดีจัง เมื่อก่อนน่าจะไม่มีถนนนะคะ ฝั่งนี้ ทางนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ อันนั้นอะไรคะ วัดป่า ก็ส่วนมากก็จะเป็นรถ ที่รู้จักอะนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคนแถวนี้นะคะ ที่รู้จักแล้วก็จะผ่านมาทางนี้ได้ค่ะ โอ้ มีอะไร
ยาง
มีฟาร์มเหรอลูก
ยาง
ยาง อ๋อ มันตรงนั้นตัดไปถนนเส้นไหน อ๋อ มันมีถนนตัดมาอยู่ค่ะ อ๋อ โอ้ สวยมากเลย ตรงนี้จะเหมือนเนินมากๆเลยนะคะ ให้ดู โอ้โห อันนี้เหมือนภูเขาเลยค่ะ ลงเขา แปลว่าถนนเส้นนี้เขาก็ สัญจรไปมาเหมือนกันค่ะ โอ้ มีคนขายของแถวนี้ด้วย คนขายลาบ ขายส้มตำด้วยค่ะ ที่มองเห็นในฝั่งขวามือนั้นน่าจะเป็นอำเภอคำชะอีแล้วค่ะ นี่ก็จะมี มาช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีคนสัญจรไปมาอยู่นะคะ
ของข้างหน้าตรงนู้นเป็นประเทศลาว
เหรอคะลูก ประเทศลาวยังอีกหลายกิโลค่ะ อันนี้ห้วย ไม่รู้ห้วยอะไร อืม เข้าไปทางโน้นเหรอ เดี๋ยวเราตามเข้าไปได้ไหมเนี่ย อืม เดี๋ยวเราไปทางนี้ โอ้โห รู้แล้วค่ะ แปลว่าเราต้อง เดี๋ยวเราต้องกลับนะคะ อ๋อ อันนั้นเป็นคำชะอีจริงๆค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ต้อง
เที่ยง
อืม น้ำเที่ยง เดี๋ยวคุณแม่ต้องกลับรถนะคะ นี่ อันนี้ เดี๋ยวคุณแม่ลงไปถ่ายให้ดู ค่ะ ที่คุณแม่บอกว่า เมื่อกี้นี้คุณแม่มาจากฝั่งโน้น คุณแม่มาจากอำเภอ กุฉินารายณ์นะคะ พอมาแล้ว เห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ เลี้ยวตรงยูเทิร์นตรงนั้น คุณแม่ว่า เอ๊ะ ทำไมเขาเลี้ยวตรงยูเทิร์นตรงนั้น จริงๆต้องเลี้ยวตรงยูเทิร์นฝั่งโน้นนะคะ เพราะว่าอันนี้คุณแม่จำได้แล้ว ถนนเส้นนี้คือที่เขาเลี้ยวไปตะกี้นี้นะคะ ก็จะเข้าไป เข้าเข้าไปบ้านดอนสวรรค์ค่ะ บ้านดอนสวรรค์บ้านน้ำเที่ยงนะคะ บ้านคุณแม่เองนะคะ อยู่ที่ อำเภอคำชะอีค่ะ มาฝั่งนี้นะคะ มาฝั่งนี้ก็คือวัดภูดินเนี่ยค่ะ ขึ้นไปตรงโน้นนะคะนั่นเขาเรียกว่าวัดภูดินค่ะ ข้างบนโน้นนะคะ นี่ค่ะจำได้แล้วค่ะ แล้วไปทางนี้คือไปมุกนะคะ ไปจังหวัดมุกดาหาร ถ้าคุณแม่ขับรถไปอีกจะไปยูเทิร์นไกลนะคะ คุณแม่จะ มายูเทิร์นตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงที่รถสีน้ำตาลวิ่งไปเนี่ยนะคะ ไปบ้านดอนสวรรค์ เดี๋ยวคุณแม่จะเข้าตรงนี้ก็ได้ หรือจะเข้าตรงที่นาก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ ก็สามารถกลับได้ไม่น่าล่ะ ตอนแรกถึงเห็น เขาอ้อมไปทางนี้ค่ะ ค่ะ ถึงอำเภอคำชะอีแล้วค่ะ นี่คืออำเภอคำชะอีนะคะ อันนี้ออกตรงโน้นทางตรงนานะคะ อันนี้คืออำเภอแล้วค่ะอำเภอคำชะอีแล้วค่ะ สัญลักษณ์ของอำเภอคำชะอีนะคะ ก็คือมีต้นตาลนะคะ
จบภาษาไทย
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช่แล้ว
สวัสดีค่ะน้องนาน่า
สวัสดีค่ะ